สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยประชาธิปไตยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยสมัยประชาธิปไตยแบ่งออกได้เป็น 4 ระยะดังนี้ค่ะ 1. ความสัมพันธ์สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็มีการยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับต่างชาตินะคะ 2 คือความสัมพันธ์สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็จะมีการจัดตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นค่ะ 3 คือ ความสัมพันธ์สมัยสงครามเย็น โดยมีการร่วมก่อตั้งองค์การซีโต้นะคะ และสุดท้ายคือความสัมพันธ์ภายหลังสงครามเย็นก็ประเทศไทยได้เข้าร่วมกับกลุ่มอาเซียนค่ะ บทบาทของไทยสมัยประชาธิปไตยต่อสังคมโลกมีดังนี้ค่ะ 1 คือการเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ เข้าร่วมรบในสงครามเกาหลี เป็นสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งองค์การซีโต้ ร่วมจัดตั้งสมาคมอาสา และเข้าเป็นสมาชิกองค์การค้าโลกค่ะ เหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของไทยก็ได้แก่ การที่ไทยเข้าร่วม สงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ โดยพัฒนาการที่นำไปสู่การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ของไทยเนี่ยก็จะได้แก่ การที่ไทยเนี่ยมีข้อพิพาทกับอินโดจีนฝรั่งเศสแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามา ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้นะคะ โดยทำให้ไทยเนี่ย ได้ดินแดนบางส่วนที่สูญเสียให้แก่ฝรั่งเศสเนี่ยกลับคืนมา จากกรณีนี้ทำให้ ญี่ปุ่นนะคะสามารถ มาขอ ให้ทหารเนี่ยเดินทัพผ่านประเทศไทยไปยังประเทศพม่าเพื่อโจมตีฐานทัพของสหรัฐค่ะ โดยจำยอมนะคะ แล้วก็ พัฒนาการต่อมาคือพัฒนาการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ของไทยก็คือรัฐบาล จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย เห็นว่า ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะชนะสงครามก็เลยประกาศเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นนะคะ แต่คนไทยที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ได้ก่อตั้ง ขบวนการเสรีไทยขึ้น เพื่ออยู่ฝ่ายของ อังกฤษ และสหรัฐนะคะ เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ย อังกฤษและสหรัฐจึงรับรองว่าไทยไม่ได้เป็นผู้แพ้สงครามนะคะ ทำให้ไทยไม่ต้องโดนยึดครองจากฝ่ายพันธมิตรนะคะ บทบาทของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของชาตินะคะ อันดับแรกก็จะได้แก่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์แรกของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 8 ในราชวงศ์จักรี ทรงเสด็จเยี่ยมประชาชนชาวไทย ทรงเปิดโรงพยาบาลอานันทมหิดล และทรง ตรวจพลสวนสนามของกองทัพพันธมิตรค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทรงเป็นพระอนุชาธิราชในรัชกาลที่ 8 เสด็จขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 9 ในราชวงศ์จักรีนะคะ ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญได้แก่โครงการทำฝนเทียม โครงการแก้มลิง กังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ